สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันแล้วนะคะกับแม่แนนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เราจะเริ่ม homeschool ยังไงกันดีนะคำแนะนำนะคะของแม่แนนนะคะคือ 1 ลอง list ดูว่า value vision mission ของการศึกษาลูกเราคืออะไร เหมือนกับเรากำลังจะตั้งโรงเรียนเองนี่แหละค่ะ ซึ่งแนนทำกันตอนที่แนนตั้งโรงเรียนเล็กๆที่เชียงใหม่นะคะ ชื่อเชียงใหม่ Cooperative นะ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้กับเราได้ค่ะ และเราจะรู้จริงๆว่าเราควรจะ homeschool หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่โรงเรียนให้เราได้อยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำ เพราะการ homeschool เนี่ย เราจะเหนื่อยกว่าการที่ส่งลูกไปโรงเรียนแน่นอนค่ะ เราจะมีเสียงรอบข้าง คำถามเยอะแยะมากมาย ถ้าเรามีจุดหมาย มีเป้าหมาย แล้วเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไร เราจะหนักแน่นนะ ในวันที่เราเหนื่อยเราก็จะรู้ว่าเราแค่ต้องพักค่ะ ในวันที่คนอื่นพูดอะไรนะคะ เราก็จะเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ 2นะคะ แนนว่าถ้าตัดสินใจจะ homeschool นะคนในบ้านควรเห็นพ้องต้องกัน เพราะการ homeschool เนี่ยมันต้องอาศัยความสามัคคีและก็ support นะคะซึ่งกันและกันของสมาชิกในบ้านจริงๆค่ะ 3 value vision กับ mission ที่เราได้วางไว้นะคะ จะบอกเราเองนะคะว่าเราจะจัดการ homeschool แบบไหน อย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆของ homeschool เลยนะคะ คือเราสามารถเลือกเอาบางอย่างที่มันเหมาะกับลูกเรา มันเหมาะกับบ้านเรา มันเหมาะกับ condition ต่างๆที่เรามีนะคะ เข้ามาใส่ได้เลย เพราะว่าการ homeschool มีหลายแบบมาก อาจจะเป็นแบบ school at home online school unit study Montessori Waldorf Charlotte Mason unschooling project based คือเราจะผสมยังไงก็ได้ เราจะปรับตอนไหนก็ได้ เอาลูกเราเป็นศูนย์กลางนะคะ ตอนนี้ค่ะ เหมาะยังไงนะว่าอันนี้คือข้อที่ดีที่สุดนะคะสุดท้ายค่ะแนนว่าอย่ากลัวค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากทำ เราเริ่มทำ มีข้อมูลมากมายให้เราศึกษาค่ะ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ การที่เราทำอะไรแบบนี้เป็นการโชว์ให้ลูกเห็นด้วยค่ะว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เราทำอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำโอเค เราออกนอกกรอบไม่เป็นไร เราฟังเสียงตัวเองมากกว่าเสียงคนรอบข้าง เราพร้อมเรียนรู้ไปด้วยกัน เราอยู่ทีมเดียวกันนะ ตราบใดที่เราพร้อมเรียนรู้เราเปิดใจไม่มีอะไรยากไปค่ะแนนให้กำลังใจแม่ๆทุกคนเลยที่พร้อม แล้วก็พร้อมจะให้ข้อมูลเท่าที่เราทำได้นะคะแนนว่าการที่มีกลุ่มคนที่มี value vision และก็ mission ใกล้ๆกันไว้คุยปรึกษามันก็ดีมากๆเลยค่ะ มันจะช่วย support กันทางเรื่องการจัดการและจิตใจค่ะ
สไปเดอร์แมนเหรอลูกเหรอ?